S <S ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากเดีย๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนเนาะต่อครับเรื่อตอนนี้คุณก็คิด <kidding. S 2> ว่าน่าจะเป็นไปตามการทํางานของเรานะครับถ้าเราตั้งใจทํางานเต็มที่ลงพื้นที่ต่อเนื่องแล้วก็ย้ำยังนโยบายแล้วก็ที่สําคัญก็คือว่าย้าย้าจุดยืนของการทํางานแบบพักเก้าไกลว่าต่างจาก นักการเมืองภรคอื่นอย่างไรนะครับแล้วก็ความชัดเจนความตรงไปตรงมาความกล้าคิดกล้าทาแบบของก้าวไกลแล้วก็ย้ําว่าโจทย์ของการเลือกตั้งวันที่14พฤษภาคมเนี่ยมันเป็นเรื่องของโจทย์ของการเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับการปรับโครงสร้างหรือโครงสร้างใหม่มากกว่าแค่การเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถย้ำโจทย์อันนี้ให้พี่น้องประชาชนเห็นได้ชัดแล้วก็ขอความช่วยเหลือขอความไว้วางใจให้เขาเป็น หัวคะแนนให้พักเก้าวไกลในการที่จะนำเสนอแม s เซจนี้นำเสนอความชัดเจนของพักเก้าวไกลให้ประชาชนเห็นความต่างของว่าที่ผู้สมัครแล้วก็พักเก้าไกลในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ก็คิดว่าน่าจะได้รับการตอบรับได้คะแนนที่ดีขึ้นเรื่อยๆ,ๆครับ ก็เป็นกําลังใจที่ดีในการทํางานต่อไปนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันนะันนี้เป็นการเลือกตั้งระดับชาติก็คงจะใชะ้พลังที่ชาวกทมให้ความไว้วางใจมาแล้วก็เป็นกําลังใจในการทํางานให้ได้ทั่วประเทศนะครับแต่ว่ากําลังใจที่มีในส่วนใหญ่ก็มาจากกรุงเทพม,มหาคนครที่เห็นได้ชัดแล้วก็ปริมณฑลอันนั้นก็คือสาเหตุที่เรามาอยู่ที่นนทบ,บุรีในวันนี้เพราะว่าโปรภายในเราก็สอดคล้องกันแล้วนน,วนทบ,บุรีก็เป็นจังหวัดที่มีความสําคัญ คราวที่แล้วได้มา1นึ0 0 0สนึ่งแสนเกือบหนึ่งแคะแนนมาเป็นที่3แต่ว่าห่างจากที่1แค่4%เท่าน,นั้นก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เป็นจังหวะยุทธศาสตร์แล้วก็ว่าที่ผู้สมัครทั้ง8คน8เจก็พร้อมที่จะทำงานก็ต้องขอบคุณทุกท่านในที่ให้ความไว้วางใจผมนะครับทั้งโพของนิดาก็ดีทั้งโพของเจนซีอายุ1 8บแถึงยีก็ดีแต่ว่ายัางไงก็ตามก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเป็นกำลังใจในการทํางานให้เป็น ตัวเลือกนยายกรัฐมนตรีที่ททสำคัญของทั้งประเทศแล้วก็ไม่ใช่แค่ในกรทมแล้วก็ปริมณฑลอย่างเดียวคร,ครับแล้วก็มีเราส่งอบอจอด้วยแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครทํางานครบทั้ง8คน8เขตมาโดยตลอดนะครับ,รบไม่ว่าจะเป็นในช่วงของโควิดก็ทํางานต่อเนื่องช่วงน้ําท่วมนะครับก็เป็นปัญหาที่ทํางานต่อเนื่องอย่างวันนี้ก็จะไปดูแลพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าเกษตรกรที่นนทบุรีเนี่ยมีปัญหาเรื่องหนี้สินเยอะเป็นพิเศษก็จะเอาเรื่องของหนี้สินทกาศาก็ดี เรื่องนโยบายโซลารเซลล์ก็ดีนโยบายธนาคารต้นไม้ก็ดีเพื่อที่จะแสดงให้พี่น้องเกษตรกร,กรที่นนทบุรีเห็นเพราะนอกจากในพื้นที่นอกจากพื้นที่า้าขายนอกจากปากเกร็ดเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เราทำงานมาต่อเน,นื่องแต่ว่าวันนี้ก็เจอโอกาสพอปะ,ปะพี่น้องเกษตรกร,กรในการปรับโครงสร้างนีลังจากนี้ต่อไปหมือว่ามองยังไงบ้างครับก็ไม่ไดใ้ให้ความสนใจอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าการเมืองประเทศไทยไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่การเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีหรือเป็นเรื่องของบุคคล ครับแต่ว่าเป็นเรื่องของโครงสร้างเป็นเรื่องของต้นต่อปัญหาเป็นเรื่องของระบบนะครับนนทบุรีนี่เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่น้ําท่วมกระทบพื้นที่เศรษฐกิจมากที่สุดในประเทศไทยแต่ปีที่แล้วมีระบบจัดการน้ําในนนทบุรีศูนย์รเร็ศูนย์เครื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการที่จะแสดงให้เห็นนนทบุรีนี่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นด้วยชัดเลยว่า การที่จะทําให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆเนี่ยมันคือการรื้อโครงสร้างใหม่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวนายกเพราะฉะนั้นการเปิดตัวเมื่อวานก็ไม่ได้ให้ราคาแล้วก็ไม่ได้ให้ความสําคัญอะไรมีการชูเรื่องของเจ้าพ่อมันจะไปมันเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากคนสองคนจากลุงสองลุงที่เป็นคนทําให้เกิดความขัดแย้งนี้ขึ้นมานะครับถ้าจะให้เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นพยายามทําตัวว่าฟอกขาวหรือว่าเป็นโซ่ของกลางให้เกิดความฟองร้องเนี่ยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการรับผิดรับชอบก่อนนะครับ พอมันมีรัฐธรรมนูญฉบับ60ที่เขียนว,ว่านี่รัฐวกรรมคนทารัฐประหารขึ้นมาเนี่ยมันก็มีความชอบไม่มีความชอบธรรมไม่มีความชอบธรรมในการเป็นโซ่คล้องกลางในการที่จะทําให้เกิดการปองรองในประเทศไทยเราสายค้อ,อถ,ถ้าจะทําให้เกิดการปองร้องให้ในประเทศไทยจริงๆก็คือต้องเอาทหารออกจากการเมืองปิดสวิตช์3ปอแล้วก็ให้สองคนนี้เข้าสู่กระบวนการรับโทษจากสิ่งที่เขาได้ทาต่อประเทศชาติตลอด8ปีที่ผ่านมา ในการที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งได้ไม่ได้อยู่ที่พรรคการเมืองอยู่ที่พี่น้องประชาชนที่ได้ถูกกระทามาตลอด8ปีถ้ามีกระบวนการในการสอหาขอ้อเท็จจริงมีความยุติธรรมเกิดขึ้นและไม่มีวัฒนธรรมลอยนวลจากความรุนแรงก็ดีความรัฐประหารที่เกิดขึ้นก็ดีความปลองดองถึงจะเกิดขึ้นได้จริงไมม่ควาการปรองดองไม่ได้เกิดขึ้นจากแค่ทางนักการเมืองอย่างเดียวนักการเมืองอาจจะบอกว่าโอเค ทำยังไงให้การเมืองปลอดทหารทำยังไงให้เกิดการนิรโทษก,กรรมย้อนไปถึงปี57ที่ตรงไปตรงมาแล้วมีมีคณะกรรมการประชาชนวมีส่วนร่วมแต่ว่าไม่ไม่ได้คนที่ตอบได้ว่าปองรองได้ก็คือคนที่เขาได้รับความยุติธรรมจากความรุนแรงที่เกิดขึ้นทางการเมืองไทยในตลอด20ปีที่ผ่าน